งั้นก็ หวยออกหวยออกบัตรคอ
สวัสดีตอนดึกๆนะครับ
เออยังไงทัวร์ทัวร์
สี่ทุ่ม
เฮ้ย
สามนาทีนะครับ
นิ่งอยู่แล้วไม่เหมือนกรุงเทพไอ้เหี้ยกรุงเทพเขาอะไรก็ไม่รู้ นี่คือแบบวันนั้นเจอแม่งสามสามห้า
มาชมขบวนรถเร็วที่หนึ่งหกเจ็ดนะครับ
ผมไปเจอเหี้ย
กรุงเทพกันตังนะครับ
แล้วเอาสองห้าตามหลัง
วันนี้ก็ล่าช้าอยู่ประมาณหกสิบนาทีนะครับ
สี่สามตามหลังสองห้าเจ็ด สี่ไหมสองห้าเจ็ดมันต้องรอสองห้าดิ เอาเอาเอาสองห้ารอรอรอ เขา ให้ผลที่ว่า
วันนี้ที่ราชบุรีก็มีผู้โดยสาร
สองห้าจอดที่เวลา ที่จอดที่คูบัว
รอโดยสาร
เพราะ มันมีมันมีเวลาจอด
เยอะมากๆเลยนะครับเนื่องจาก
ตามตาม
พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับหยุดถึงสามวันนะครับ
ว่าแม่งดูว่าโดนเละบอกว่าก็ตอนนั้นมาบอกไวๆ พี่ทำอะไรได้ไหมไม่ได้ผมก็เหมือนกันครับ ตอบตรงๆเลย แล้วพี่อ่าแล้วพี่อ่าแล้วพี่ผมจะมาลงเลยอ๋อพี่เชิญนะครับ คือคือคือบอกว่าถามว่าพี่ทำอะไรได้ไหมไม่ได้
สินค้าก็เยอะนะครับวันนี้นะครับ
พี่ไม่ได้ผมก็เหมือนกัน
ตุ๊กตานะครับ
ตามหลัง สี่สามก็พอแล้วโอ้โหเราตามหลังสองห้าเจ็ดสองเจ็ดก็ใส่ในโอ้โห
ก็เมื่อกี้ไปเช็คเวลาดูนะครับรถด่วนแปดห้าก็
เจอตาม กูใส่หัวเลย
ตามหลังมาติดๆเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะเข้าราชบุรีประมาณ สี่ทุ่มสิบห้านาทีนะครับ
แล้วถ้าวันไหนนะมีรถนำเที่ยวนะ ไว้ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวก็ดูนะเนี้ยหนัก รถจากในน้ำด้วย เนี่ย ตาย
นาต้อมสี่หนึ่งสี่สามนะครับทำขบวนนะครับ พรุ่งนี้ก็เป็นวัน เฉลิมพระชนมพรรษานะครับของสมเด็จพระราชินีนะครับ ก็ตรงกับวันศุกร์นะครับเลยทำให้ หยุดยาวสามวันเลยนะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ อ้าวสินค้าหนึ่งหกเจ็ดมีแค่นี้นะครับ นี่ครับวันนี้เต็มเลยนะครับ ตู้สามก็เต็มนะครับ อ๋อเต็มทุกตู้ครับเนี่ยครับ พอเข้าช่วงวันหยุดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดินทางกับรถไฟต้อง ตรวจเช็คให้ดีนะครับเพราะบางวันก็อาจจะเต็มนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ